You're saying that this is evidence that you're winning?
Winning against what?
Communist insurgency.
Oh, I don't know. But we are winning against hunger. This is <laughs> what we, we are doing. We are not fighting against people. We are fighting against hunger. We want to have them have a better life. If we make this and they have a better life, the people you call communist insurgent will have a better life also. So everybody is happy.
คลิปที่คุณผู้ชมเพิ่งดูไปเมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว บี บี ซี ขณะที่ลงเสด็จไปเยือนในพื้นที่สีแดง ซึ่งเป็นพื้นที่ภัยคอมมิวนิสต์นะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาภัยคอมมิวนิสต์ที่คุกคามประเทศไทยอยู่ และในวันนี้เราก็ได้อยู่กับบุคคลสำคัญที่สามารถขยายเรื่องราวในเรื่องนี้ได้ค่ะ ซึ่งก็คือพลเอกสนั่นมะเริงสิทธิ์ อดีตแม่ทัพภาคที่สองและคุณทัศนันท์เถาหมอนะคะ อดีตนายช่างชลประทานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ประเทศเพื่อนบ้านเปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์ เริ่มตั้งแต่เวียดนาม ลาว และกัมพูชา จึงเหลือประเทศไทยเพียงประเทศเดียวในอินโดจีน ที่เป็นเป้าหมายของคอมมิวนิสต์ หลังจากนั้นสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไร ทำให้ในหลวงเสด็จไปยังพื้นที่พัฒนาเพื่อความมั่นคง อำเภอห้วยปลาดุกจังหวัดเลย ดังที่ปรากฏในคลิปวิดีโอ
เป้าหมายสุดท้าย ในอินโดจีนก็เหลือประเทศไทยประเทศเดียว เพราะนั้นหลัง สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วเนี่ย การ รุก แพร่ขยายลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย มัน มีความรุนแรง มากขึ้น จะเห็นว่าทุกพื้นที่ที่ทหารต้องปฏิบัติการนะมีการต่อสู้กัน พื้นที่ในประเทศไทยทางซีกภาคอีสานที่ ที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ได้ กำหนดเป็นเส้นเส้นทางหลักที่จะเข้าสู่ประเทศไทยมันมี สองทิศทาง คือทิศทางจากตะวันออกก็เข้ามาจาก กัมพูชา ทางเหนือก็เข้ามาจาก ลาว ทั้งสองพื้นที่เนี่ย ที่แทรกซึมเข้ามาเนี่ย จุดมุ่งหมายก็คือ จะตัดภาคอีสานให้ขาดจากภาคกลาง โดยขยาย อิทธิพลของลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาบรรจบ พบกันที่เขาใหญ่ ถ้าคอมมิวนิสต์เข้าควบคุมภูมิประเทศ เขาใหญ่ดงพญาเย็นไว้ได้เนี่ย ภาคอีสานก็จะถูกตัดขาด กรุงเทพก็จะเป็นอันตราย
เมื่อภัยคอมมิวนิสต์ปิดล้อมประเทศไทย ด้วยพระอัจฉริยภาพของในหลวง พระองค์ทรงพระราชทานแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน ไม่โปรด การต่อสู้ ที่ใช้ความรุนแรง ท่านรับสั่งว่ามันคนไทยด้วยกันเอง ต่อสู้มันก็บาดเจ็บล้มตาย ไม่มีใคร ได้ประโยชน์ ท่านไม่โปรดการต่อสู้ที่ใช้ความรุนแรง ท่านโปรด ให้การต่อสู้ที่ไม่ใช้อาวุธ จึงได้พระราชทาน แนวทางการต่อสู้ วิธีใหม่ ไม่ให้ใช้ความรุนแรงแต่ให้ใช้การพัฒนาเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือ ประชาชน ที่เขาอยู่รอบๆพื้นที่นั้นไม่ให้ประชาชนเข้าไปเกี่ยวข้องได้ กองกำลังของพรรคคอมมิวนิสต์ ก็จะหมดไปเองในไม่ช้า
กล่าวได้ว่าพระราชปณิธานที่ต้องการให้มีการพัฒนาของในหลวงได้นำไปสู่โครงการตามพระราชดำริต่างๆ อย่างการสร้างระบบชลประทาน ดังที่ปรากฏในคลิปดังต่อไปนี้
So this water we take here, and we must put a dam, a small dam here, so that they'll have water here. The most important thing is that they should have rice in this area, which doesn't have to, to be marketed. They eat it. They, it is their subsistence. They will be able to have self-sufficiency in rice here, which they don't have now because last year, uh, two years before, was dry, dry, no water.
ส่วนการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริจะเป็นอย่างไร ต้องให้อดีตนายช่างชลประทาน ผู้รับผิดชอบโครงการได้ถ่ายทอดรายละเอียด
คงจะกล่าวได้ว่าถ้าเราได้รับพระราชทาน โครงการพัฒนาความมั่นคงแล้วเนี่ย ในส่วนของกรมชลประทานก็ มีคำสั่งให้ผมเข้าพื้นที่ แล้วก็ ทำงานเป็นคณะทำงาน ก็มีเรือนตำรวจทหาร เช่นพลเรือนก็มีกรมป่าไม้กรมที่ดินนะครับ ผมไป ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ เรียกว่าพื้นที่ เอ นะครับ ในเขตปากชม ก็มีห้วยไร่ห้วยชมห้วยโป่งเสร็จภายในปีเดียว แล้วท่าน เสด็จ พระราชทานพื้นที่ แล้วก็อยู่กับราษฎรถึงค่ำมืด ก็ในขณะนั้นก็ ร่มเย็นเป็นสุข โดยใช้แผนที่ท่านพลเอกสนั่นได้กล่าวมาทั้ง หลังจากพื้นที่นั้นก็ได้ประชาชนมาอยู่ใน การจัดสรรพื้นที่ในรูปแบบของสิทธิทำกินนะครับ คนละครอบครัวละนะฮะสิบ สิบสี่ไร่ เป็นที่อยู่อาศัยสองไร่ซึ่งเรามีน้ำ โดยใช้ระบบแกวิตี้หรือเรียกอย่างนึงก็ ส่งแบบประปาเลยฮะ เหตุความสูงต่างกันก็ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ไหลโดยเปิดวาล์วด้านท้ายก็ไหลไป ในหน้าบ้านเลยครับ ส่วนอีกสิบสองไร่ ก็เป็นที่น้ำฝน เราได้มวลชนชุดนี้ มาเป็นพัฒนาชาติไทย ที่ที่ที่เรียกกันนะครับ เมื่อท่านเสด็จมาก็ พวกเราก็มีความปลาบปลื้ม
การแก้ไขปัญหาไม่ได้มีเพียงพระราชทานโครงการต่างๆ แต่ยังเสด็จลงไปในพื้นที่อันตรายอีกด้วย การเสด็จแต่ละครั้งสะท้อนพระราชปณิธานของในหลวงอย่างไร
ครับ อย่างของผมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พย สองสี่นะ ท่านเอา เสด็จตามคือพระสมเด็จ พระเทพ กับพระเจ้าลุยาเถอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ท่าน ปรัชญาเลยนะจิตวิทยาสูงมากสูงมาก เอาลูกสาว <laughs> ถ้าพูดภาษาชาวบ้าน ซึ่งทำให้ชาวบ้าน ตระหนัก แล้วก็ซาบซึ้งครับ
ผลจากการดำเนินตามโครงการพระราชดำริได้แก้ไขปัญหาภัยคอมมิวนิสต์ได้อย่างไร
ตอนนั้น ประชาชนก็ อยู่เมื่อมีที่ทำกินนะครับก็ ไปตามลูกหลานสิ ที่ ได้มีอุดมการณ์ที่ ไม่เข้าใจกัน กลับมาอย่างพื้นที่เพราะว่ามีอาชีพแล้วเนี่ยฮะมีน้ำสมบูรณ์ ก็นี่แหละครับคือเป็น สิ่งที่ พระปรีชาญาณที่ท่านได้มอบให้ คณะทำงานในรูปแบบของพลเรือนตำรวจทหารซึ่ง ท่าน พลเอกสนั่นได้กล่าวไปโดยภายใต้ร่มเย็นครับ
และเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดจากทั้งสองท่านนะคะ ยืนยันถึงพระอัจฉริยภาพของในหลวงของเราในการแก้ไขปัญหาภัยคอมมิวนิสต์ค่ะ และในวันนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณท่านทั้งสองมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ